สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อ กับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย ตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาก็เอาต้นไม้มงคล มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยสั้น <laughs> ดูใบของเขาสวยน่ารักอยู่ได้นี่ลายๆนะ เป็นไม้ด่างหรือเปล่า ถ้าจะบอกว่านี่คือต้นไม้ด่างก็น่าจะใช่ประเภทหนึ่ง เพราะคำว่าด่างเนี่ยก็สิมีแต้มสีขาวบ้าง สีเขียวบ้างนะ อันนี้มันเป็นพันธุ์ของมันบางคนหลายคนก็บอกแนะนำว่า อันนี้คุณตาวิถีไทยไม่ใช่ไม้ด่าง ถ้าเป็นไม้ด่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เงินไหลมาด่างเห็นไหมนี่ ด่างอันนี้ด่าง
เหมือนกับไม่ใช่
แต่อันนี้มันทุกใบเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบแต้มสีขาว ใบมนมนเรียวๆเห็นไหมนี่
สีเหลืองสีแดงเนี่ย
นี่ ด้านหลัง สีจะไม่ทะลุมาด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะ เป็นสีเขียวธรรมชาติ จะเห็นแต่ด้านหน้าที่เป็นสีขาว เป็นสองข้าง คล้ายๆเป็นแผนที่โลก นะ มีเป็นเกาะเป็นแก่งเป็นทะเลเป็นภูเขาไฟแบบนี้นะ <laughs> เศรษฐีนำโชค คุณตาวิถีไทย search เข้าไปเบิ่งในเน็ต มีหลาย Google มีหลายยูทูบเบอร์มีหลายเพจ ที่เพิ่นบอกว่า ใครที่ปลูกเศรษฐีนำโชคไว้ในบ้านในเรือน ก็จะนำโชคนำวาสนามาให้เพิ่นว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ถูกต้องคุณตาวิถีไทย เวลาที่เฮาสิเว้าเรื่องต้นไม้นี่ มันความเชื่อมันเป็น เรื่องละเอียดอ่อนนะบางคนบอกว่าโอ้ยบ่เชื่อดอกนะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณตาวิถีไทย ปลูก เงินไหลมา ใครที่ปลูกไว้ก็จะคล้ายๆกับว่าจะนำเอาเงินไหลเข้ามาสู่บ้านสู่เรือน ปลูกเศรษฐีนำโชคก็จะคล้ายๆกับว่าเราจะเป็นเศรษฐีในอนาคตข้างหน้า นะ นำโชคนำวาสนาเข้ามาสู่เฮือนสู่ซานเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภว่าง่ายๆไป <laughs> โอ้จบคลิปนี้สิไปหามาปลูกจักกระถางน้อยๆนึง อันนี้มันเป็นถุงดำนี่คุณตาวิถีไทยปักชำออกยังบ่ทันได้แยกวิธีการแยกก็ง่ายๆที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปดู ใต้ข้อใบของเขานี่ ตัวที่แก่ๆพอเหมาะแล้วก็จะเริ่มมีรากนะ นี่มีรากนี่ตามข้อนี่จะมีรากเขาก็เอามีดคมๆมาตัดชึบนะมาตัดชึบแล้วก็ไปแช่น้ำยาเร่งรากจักน้อยนะ สัก5 นาที10 นาทีหรือเอาไปจุ่มแล้วก็เอาไปปักชำนี่ควบแน่นอยู่ในดินแบบนี้นะใส่ในดินไว้แบบนี้นี่ดินที่มันว่างๆเปล่าๆนี่ ดินชุ่มๆเขาก็สิแตกรากออกมานี่คือวิธีการปักชำง่ายๆ เฮาก็สิได้ต้นเศรษฐีนำโชคขยายพันธุ์ออกไปนะ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วเศรษฐีนำโชคยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเห็นเบาะใบของเรานี่ ในแต่ละใบนี่ มี เขาบอกว่า จำต้นไม้ได้เพราะเขามีเอกลักษณ์ของตัวเองคือใบลายใบด่างนะ ใบลายใบด่างก็เลยโดยเฉพาะเศรษฐีนำโชคนี่ เป็นต้นไม้ สีขาว คล้ายๆกับว่านี่มีด่างขาวงามเป็นตะแพงนะก็เลยจำง่าย เวลาไปเห็นอยู่ในเว็บไซต์อยู่ในยูทูบเบอร์อ๋อเศรษฐีนำโชคอ๋อเศรษฐีนำโชคมันจำง่ายนะ ตัวอื่นยังว่าคล้ายๆกัน นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้วเศรษฐีนำโชค ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย เดี๋ยวคุณตาก็จะบอกว่า ในสมัยที่เรียน ประถมนะวิทยาศาสตร์เบื้องต้น ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ ก็จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนะ คลายออกซิเจนออกทางใบ ว่าสิเป็นห่อเงินห่อทอง เสน่ห์จันโกเมนลิบบินชารี นะเสน่ห์จันเขียว หรือจะเป็นต้นมหาลาภ หรือจะเป็นต้นเงินไหลมาด่างขาว หรือจะเป็นต้น แก้วสารพัดนึก หรือจะเป็นต้น แม่นหยังก็ พลูปีกนก คล้าม้าลาย หรือคล้าเสือโคร่ง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไม้ฟอกอากาศ เพราะเขาจะคายออกซิเจนออก พู้นทั้งส้นพู้นก็มี นี่ ทั้งส้นพู้นนะ เป็นต้นไม้ แม้กระทั่งต้นไม้สูงๆ เนี่ย ต้นน้อยหน่าเนาะ หรือต้นดอกแก้วเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่คายออกซิเจนทั้งนั้น เวลาที่เฮาอยู่ใกล้ๆ อยู่ใต้ต้นไม้ อยู่ใต้พวกเขานี่ สิรู้สึกสดชื่น เพราะมีออกซิเจนไหลผ่านออกมานะ อันนี้ไปเบิ่งอีกในหนังสือวิทยาศาสตร์เบื้องต้น มา บ่แม่นกะมาบอกให้คุณตาวิถีไทยให้รับทราบ หรือหลายๆ คนมาแชร์ประสบการณ์ คุณตาวิถีไทย ที่คายออกซิเจนออกนะ มันเฉพาะต้นไม้บางประเภท เพิ่นว่า เอาก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทยก็มีความเชื่อว่าต้นไม้แต่ละประเภทก็จะคายออกซิเจนเหมือนกันหมด ตอนกลางคืนก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ คุณครูที่สอนวิชาศิลปศึกษา ก็สามารถที่จะเอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนนะ ในเรื่องของการวาดรูป วาดภาพระบายสี หรือในเรื่องของพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ พฤกษศาสตร์โรงเรียนก็เอาต้นอันนี้มาเพื่อที่จะมาอบแห้ง หรือเอามาทำเป็นสตัฟฟ์ไว้นะ เอามาอบแห้งตากแห้งไว้ ใส่ไม้บีบอัด แล้วก็เอามาสตัฟฟ์ใส่กระดาษสมุดไว้ เขียนบันทึกไว้นะ ว่าต้นไม้อันนี้มีลักษณะแบบนี้ มีชื่ออันนี้แบบนี้แบบนี้ เก็บไว้เป็นตัวอย่างแห้ง ในเรื่องของพฤกษศาสตร์โรงเรียน เอาสอนได้หลายวิธี หรือเอาไปบูรณาการการเรียนการสอนในเรื่องของสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ครูก็ให้นักเรียนได้ฝึกการปักชำต้นไม้ การแยกกิ่งเพื่อการขยายพันธุ์ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ วิทยาศาสตร์เบื้องต้นก็ได้ สอนเกี่ยวกับหน้าที่ของใบ หน้าที่ของลำต้น ราก อย่างนี้เป็นต้น เกี่ยวกับต้นเศรษฐีนำโชคนะ หรือมาในระดับ โอ้ มีเครื่องบินวิ่งผ่านทางเทิงท่านผู้ชมเอ้ย ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาไปหาข้อมูลมาสิ พวกเธอ เศรษฐีนำโชคนี่แท้จริงแล้ว มีประวัติความเป็นมาอย่างไร โอ้ ออกดอกแล้วนี่ แม่นบ่ท่านผู้ชม ออกดอก มีดอก มีดอกนิดๆ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้ของประเทศใด เป็นต้นไม้พื้นถิ่น พื้นถิ่นคือหมายความว่า ขึ้นได้ทุกหนทุกแห่ง ตามถนนหนทาง คือบ่ได้ปลูก คือนี่ขึ้น คือเขาเรียกว่าเป็นวัชพืช นั่นคือต้นไม้พื้นถิ่น ขึ้นตามห้วยหนองคลองบึง ตามเขาลำเนาไพร หุบเขาลำเนาไพรนะ บ่ต้องไปปลูกก็ขึ้น อันนี้ที่มันมีคือเฮาเก็บเอามาปลูก หรือไปซื้อมาจากร้านค้าที่เขาขาย หรือไปเอามาจากประเทศที่เขามี มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรถ้าเป็นต้นไม้ต่างประเทศ เปลี่ยนเข้ามาที่ประเทศไทย แล้วก็ตั้งชื่อเศรษฐีนำโชค ใครเป็นคนแรกที่ตั้งชื่อนี้นะ มันมีเด้ เห็นบอกมีประวัติต้นไม้แต่ละชนิด ชื่อของเขานี่ มันสิมีคนตั้งชื่อ มีประวัติความเป็นมานั่นนี่นี่นั่น โอ้ คือยากแท้คุณ อ๋อ ระดับมหาลัยต้องยาก ระดับมหาลัยนี่มันต้องสืบเสาะสืบค้นรวบรวมนะ อ้างอิง เล่มนี้เว้าประวัติความเป็นมาของต้นอันนี้แบบนี้ ยูทูบเบอร์ท่านนี้เล่าประวัติของต้นอันนี้จากแบบนี้ เฮาก็เอามารวบรวมนะ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อได้ข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เอามาพรีเซนต์หน้าห้องบาดนี้ อาจารย์ก็จะเป็นคนคอมเมนต์ให้คะแนนใครที่ได้ข้อมูลถูกต้องละเอียด ตรง แม่นยำ อ้างอิงหลายอย่างนะ ให้คะแนนเกรด A ว่าง่ายๆ ถ้าใครได้ดี ได้ข้อมูลดีๆ ถูกต้องพร้อม ทีนี้เมื่อได้ข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ อาจารย์ก็บอกว่าให้พวกเธอโหลดข้อมูลต้นเศรษฐีนำโชคนี่ ลงใน YouTube Facebook Instagram เพจ เว็บไซต์ TikTok Line นะ ใครที่อยากได้ข้อมูลก็บ่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดอีก เสียเวลานะ เสี่ยงต่อโควิด-19 อีก แม่นอยู่ดอกว่าจะต้องผ่านจุดคัดกรอง ล้างมือด้วยเจล สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง Social Distancing ก็จริง แต่ว่ามันก็ยังเสี่ยงถ้ามีคนเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ห้องสมุดก็เริ่มจะไม่ค่อยมีคนใช้แล้วเนาะ ไม่ค่อยมีคน ตั้งแต่โควิด-19 นี่ ส่วนใหญ่แล้วคนจะเสิร์ชหาข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ ในโน้ตบุ๊ก ในคอมพิวเตอร์ที่มีอินเทอร์เน็ตนะ มีอินเทอร์เน็ต ทีนี้โทรศัพท์มือถือไผที่บ่มีอินเทอร์เน็ตก็รู้สึกว่าจะล้าหลังไปจักหน่อย มันต้องมีอินเทอร์เน็ต เพื่อจะได้เสิร์ชหาข้อมูลนั่นนี่นี่นั่นเนาะ เบิ่งละคร เบิ่งหยัง บันเทิง การเมือง ข่าว ดารงดารา หรือสัพเพเหระ โดยเฉพาะต้นเศรษฐีนำโชค คลิกเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์เศรษฐีนำโชค ติ๊ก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 เข้าไปคลิก มันก็สิมีทั้งราคา เห็นบ่ มีคุณค่า มีราคา มีทั้งสรรพคุณ คุณประโยชน์ การเอามาปลูก การเอาไปขาย การเอาไปจำหน่าย ปะคักไปหามาปลูกจักกระถางหนึ่งเนาะ คุณตาวิถีไทยถูกต้องครับ ปลูกกระถางน้อยๆนึง มันขยายพันธุ์ออกได้หลายก็แบ่งให้ญาติพี่น้อง หรือ บกขายก็เอาไปฝากคุณตาคุณยายนะ หรือว่าหลานๆมาเยี่ยม เอาตัดไปปักชำชึบไปใส่กระถางไว้ แยกไว้ แยกเป็นถุงไว้นะ หลานๆมาเยี่ยม พวกเธอมาเยี่ยมยายนี่ก็ดีใจมากๆ ขอบน้ำใจที่มาเยี่ยมยายกับตา ยายนะเพาะชำต้นเศรษฐีนำโชคไว้ 2-3 กระถาง ไม่มีอะไรจะให้พวกเธอแหละก็นี่แหละเศรษฐีนำโชคนี่แหละ เอาไปปลูกนะหลานเอ้ย ว่าซั่น เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ปลูกไว้ที่ไหน ก็จะเป็นมงคลที่นั่น นำโชคนำลาภมาให้สำหรับคนที่ปลูกไว้นะหลาน ว่าซั่น ปาทิโททิโท <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และพยันตรายใดๆทั้งสิ้น และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอก ของเรื่อง ในเที่ยงวันนี้ก็คือ เศรษฐีนำโชค ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม อันนี้มันหักเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก็สิเอาไปปักชำ เอาไปจ้ำใส่ น้ำยาเร่งราก บางคนบอกว่าเอากระทิงแดงก็ได้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเอาไปจ้ำใส่กระทิงแดง กระทิงแดงมันสิมีสารอาหารเนาะ แล้วก็จังเอามาปลูกมันสิขึ้นไวนี่อันนี้นี่เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับท่านผู้ชม